สวัสดีครับ กลับมาพบกับโกวเล้ง V2 วิเคราะห์บอลก่อนเกม ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกายน 2565 ครับผม วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่เปิดสนามฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์แต่ก่อนจะไปวิเคราะห์กัน เรามาดูกันก่อนครับว่าในฟุตบอลโลกครั้งนี้ แต่ละประเทศที่ผ่านเข้ารอบการคัดเลือกมาได้ มีประเทศไหนบ้างที่ผ่านเข้ารอบมา โดยประเทศที่ผ่านเข้ารอบมานั้น เราจะจำแนกออกเป็นทวีปเลยนะครับ โดยที่ทีมแรกที่ผ่านเข้ารอบมาเล่นนั้นก็คือเจ้าภาพกาตาร์ที่ผ่านเข้ารอบอัตโนมัติ เพราะว่าเป็นเจ้าภาพในฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับ แล้วก็จะมีประเทศจากสมาคมฟุตบอลยุโรปจะมีทั้งหมด 13 ประเทศครับ โดยมีเยอรมัน เดนมาร์ก ฝรั่งเศส เบลเยียม โครเอเชีย สเปน เซอร์เบีย อังกฤษ สวิตเซอร์แลนด์ ฮอลแลนด์ โปแลนด์ โปรตุเกส แล้วก็เวลส์นะครับ แล้วก็ประเทศจากสมาคมฟุตบอลแอฟริกาทั้งหมด 5 ประเทศ ก็จะมีเซเนกัล กานา ตูนิเซีย โมร็อกโก และแคเมรูน ประเทศที่มาจากฝั่งอเมริกาใต้ก็จะมี 4 ประเทศครับ มีบราซิล อาร์เจน เอกวาดอร์ และอุรุกวัยครับ ทางฝั่งสมาพันธ์ฟุตบอลอเมริกาเหนือ อเมริกากลาง และแคริบเบียน จะมี 4 ทีมครับ แคนาดา อเมริกา เม็กซิโก และก็คอสตาริกา ประเทศจากสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียจะมี 4 ประเทศ ก็คืออิหร่าน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ซาอุดิอาระเบีย และสุดท้ายครับ ประเทศที่มาจากสมาพันธ์ฟุตบอลโอเชียเนีย 1 ทีม ก็คือประเทศออสเตรเลียนั่นเอง พอได้ประเทศที่ผ่านเข้ารอบมาแล้ว เรามาดูการแบ่งกลุ่มกันครับ ว่าประเทศไหนอยู่กลุ่มไหนกันบ้าง และกลุ่มไหนมีประเทศไหนกันบ้าง กลุ่มแรกคือกลุ่ม A ก็จะมีเจ้าภาพกาตาร์ เอกวาดอร์ เซเนกัล ฮอลแลนด์ กลุ่ม B อังกฤษ อิหร่าน อเมริกา เวลส์ กลุ่ม C อาร์เจนตินา ซาอุดิอาระเบีย เม็กซิโก โปแลนด์ กลุ่ม D ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย เดนมาร์ก ตูนิเซีย กลุ่ม E สเปน คอสตาริกา เยอรมัน ญี่ปุ่น กลุ่ม F เบลเยียม แคนาดา โมร็อกโก โครเอเชีย กลุ่ม G บราซิล เซอร์เบีย สวิส แคเมรูน และกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม H โปรตุเกส กานา อุรุกวัย และก็เกาหลีใต้ครับ แล้วมาต่อที่ประเทศที่ถูกยกให้เป็น 5 ทีมเต็งที่จะคว้าบอลโลก ครั้งนี้ครับว่ามีประเทศไหนบ้าง แล้วก็มีขุมกำลังหลักๆ คือประเทศไหนบ้าง แล้วมาเริ่มที่อันดับ 5 กันเลยครับ ที่ได้ชื่อว่าเต็งอันดับ 5 ก็คือสเปน ของกุนซือลุยเอลิเก โดยขึ้นชื่อว่าเป็นกุนซือที่มีดีกรีดีมากครับ โดยนักเตะที่เขาเลือกมาก็จะมีเริ่มตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ อูไนซิมอน จากแอตเลติกบิลเบา โรเบิร์ต ซานเชส ไบรตัน ดาบิด เรยา เบรนท์ฟอร์ดครับกองหลังก็จะมี ชอร์ดี้ อัลบา บาร์เซโลนา แล้วก็มีเซซ่า เอสปลิอิเกตา เชลซี ดานี่ กาบาคาว เรอัลมาดริด เปาตอเลส เบียเรียล เอลิกกาเซีย บาร์เซโลนาครับ ไอเมริก ลาป็อก แมนซิตี้ อูโก เกียมอน บาเลนเซีย อาเลนคลานโด บลาเด บาร์เซโลนากองกลางก็จะมีซากิโอ บุตเกส บาร์เซโลนา โกเก้ แอตมาดริด โรดี้ แมนซิตี้ มาโกส ยอเรนเต้ แอตมาดริด เปรดี้ บาร์เซโลนา กลาบี้ บาร์เซโลนาครับ แล้วก็คาร์ลอส โซเล่ เปเช กองหน้าก็จะมีอัลเบโต โมราตาจากแอตมาดริด จะมีเฟรัน ตอเรสจากบาร์เซโลนา มาโก อาเซนซิโย เรอัลมาดริด ปาโร ซาลาเบีย เปเช ดานี่ เอลโม ไลซิกครับ เยเรมี่ ปิโน เบียเรอัล อาซูฟาติ บาร์เซโลนา แล้วก็นิโก วิลเลียม แอตเลติก บิลเบาครับ เรามาดูที่อันดับ 4 ครับ อันดับ 4 ของเต็งที่หลายสำนักให้กันก็คืออังกฤษของกุนซือกาเร็ธ เซาเกต จะมีใครบ้างครับ ไปดูกันเลย ผู้รักษาประตูครับเริ่มจากจอร์แดน ปิกฟอร์ดครับจากเอเวอร์ตัน นิกโป๊ปจากนิวคาสเซิล อารอน แรมสเดลจากอาร์เซนอล เป็นอเล็กซานเดอร์ อาร์โนครับจากลิเวอร์พูล จอห์นสโตนจากแมนซิตี้ แล้วก็เอริกไดเออร์จากสเปอร์ครับ คอนเนอร์ โคดี้จากเอเวอร์ตัน เบนไวท์จากอาร์เซนอล ลุคชอว์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คายวอลเกอร์จากแมนซิตี้ แฮร์รี่ แม็กควายแมนยูไนเต็ด แล้วก็คิแลน ทิปเปียจากนิวคาสเซิลครับ กองกลางก็จะมีจูดเบลลิงแฮมจากดอร์ทมุนด์ คอนเนอร์ แกลเลเกอร์จากเชลซี เควิน ฟิลิปแมนซิตี้ เดแคน ไลส์เวสต์แฮม จอร์แดน แฮนเดอร์สันจากลิเวอร์พูล เมสัน เมาท์จากเชลซี กองหน้าก็จะมีแจ็คกิลิตจากแมนซิตี้ ฟิลโฟเดนแมนซิตี้ เจมส์แมดดิสันเลสเตอร์ บุกโยซากาจากอาร์เซนอล ลาฮิมสเตอร์ลิงเชลซี แล้วก็แฮร์รี่เคนสเปอร์ มาร์คัส แรชฟอร์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คาลัมวิลสันนิวคาสเซิลครับ อันดับ 3 ครับ หลายสำนักให้คือฝรั่งเศส ที่จะเข้ามาเป็นเต็งอันดับ 3 กุนซือก็คือดิดิเย่เดชอง เราไปดูกันบ้างครับว่ามีใครมาบ้าง ประตูก็จะเริ่มจากอูโกโยลิสจากสเปอร์ อาฟอง เอเลโอลาจากเวสต์แฮม แล้วก็สตีฟ มอร์เดงดาจากเลนส์ กองหลังครับก็จะมีเบนจามิน ปาวานจากไบเยิร์นมิวนิกครับ ชุน กุนเดจากบาร์เซโลนา ลาฟาเอล วาลานจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วิลเลียม ซาลิบาจากอาร์เซนอล ลูก้า เออร์นังเดสจากไบเยิร์นมิวนิก เตโอ เออร์นังเดสจากเอซีมิลาน อิบราฮิมา โกนาเตจากลิเวอร์พูล ดาโย อุปาเมกาโนจากไบเยิร์นมิวนิก อักเซล ดีซาซีจากโมนาโก กองกลางก็จะมีอาเดียง ราบิโอจากยูเวนตุส อองเลเลียง ซูอาเมนีจากเรอัลมาดริด ยูเซฟ โฟฟาน่าจากโมนาโก มัตเตโอ เกตูซีจากมักเซ จอร์แดน เวตูจากมาร์เซ เอดูอาร์โด คามาวินกาจากเรอัลมาดริด กองหน้าก็จะมีอุสมาน เดมเบเล่จากบาร์เซโลนา คิลิยัน เอ็มบัปเป้จากเปเอเช คาริม เบนเซม่าจากเรอัลมาดริด โอลิเวเย ชิลูจากเอซีมิลาน และอองตวน กริสมัน แอตมาดริด คิสลี โคมัน บาเยิร์น มิวนิก มาคัส ตูราม มันเชลกัปปัก และทางลองดาน คุโรมูอานีจากแฟรงก์เฟิร์ตครับ อันดับ 2 ต้องบอกว่าเข้ามาตามคาดเลยนะครับ คืออาร์เจนตินาเต็งอันดับ 2 ของกุนซือ ลีโอเนล สคาลานีจะมีใครมาบ้างไปดูกันครับ ผู้รักษาประตูเริ่มที่ เอมิเลโน มาติเนส แอสตันวิลล่า ฟรังโก อามานี ลิเวอร์เพล เจโรนิโม รูยีจากเบียเรอัล กองหลังก็จะมีนิโคลัส โอตาเมนดี เบนฟิก้า มาโกส อากุนยา เซบียา นิโคลัส ตายาฟิโก จากลียง เกอร์มัน เปเซล่า เรอัลเบติส นาฮูเนล โมรินา แอตมาดริด กอนซาโล มอนเซีย เซบียา ฮวนฟอย เบียเรอัล คริสเตียน โรเมโร สเปอร์ ลิซันโด มาติเนส จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กองกลางก็จะมีเลอันโด ปาเรเดส จากยูเวนตุส โรริโก เดอปอจากแอตมาดริด กิโด โรดริเกส เรอัลเบติส เอเซเกา ปาเลซิออส เลเวอร์คูเซน อเลฮานโดร โกเมส จากเซบียา อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ จากไบรตัน เอนโซ เฟอร์นันเดส จากเบนฟิก้า กองหน้าก็จะมีตัวที่แบบความหวังอย่างเลโอเนล เมสซี่ จากเปเอเช อังเคล ดิมาเรีย จากยูเวนตุส เลาตาโร มาติเนส จากอินเตอร์มิลาน เปาโล เดบาลา จากโรม่า อังเคล โคเรอา จากแอตมาดริด โจอากิน ดอเลอา จากอินเตอร์มิลาน แล้วก็มีฮาเลียน อัลวาเรส จากแมนซิตี้ เรามาที่เต็งอันดับหนึ่งครับ คือบราซิลนั่นเอง ของกุนซือติเต้ จะมีใครบ้างไปดูกันครับ เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูเลย เริ่มจากอาริซอง เบเกอร์ จากลิเวอร์พูล เอเดซอน แมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วก็เวเวตอนจากพัทเมลัน กองหลังก็จะเริ่มที่ดานิโลครับจากยูเวนตุส ดานี่อัลเวสจากพูมัส อเล็กซานโดรจากยูเวนตุส อเล็กซ์เตเลสจากเซบียา ติอาโกซิวาจากเชลซี มากินยอสจากเปเอเช เอแดนมิลิเตาจากเรอัลมาดริด แล้วก็เบแมร์ครับจากยูเวนตุส กองกลางก็จะมีคาเซเมโลจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟาบินโยจากลิเวอร์พูล บรูโน่ กิมาไลจากนิวคาสเซิล เฟร็ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลูคัส ปาเตกาจากเวสต์แฮม และทางเอเวอร์ตันลิเบโลจากฟลามิงโก กองหน้าก็จะมีเนย์มาร์จากเปเอเช วินิซิโอจูเนียร์จากเรอัลมาดริด กาเบรียลเจซุสจากอาร์เซนอล แอนโทนีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลาฟินยาจากบาร์เซโลนา ริชาริซอนจากสเปอร์ กาเบรียลมาร์ติเนลลี่จากอาร์เซนอล โรดริโกจากเรอัลมาดริด แล้วก็เปโดรจากฟลามิงโกครับ ต้องบอกว่าคุ้มกำลังทั้งเต็ง 5 จัดหนักจัดเต็มเลือกชุดที่ดีที่สุดมา เชื่อว่าบอลโลกปีนี้เดือดแน่ๆครับ เรามาดูที่การวิเคราะห์ของค่ำคืนนี้กันเลย โดยคู่นี้จะเป็นนัดเปิดสนามเป็นการเจอกันระหว่างเจ้าภาพจะเจอกับเอกวาดอร์ในเวลา 4 ทุ่ม 59 นาทีครับ โดยที่ทั้งคู่เคยเจอกันแค่1นัด และเป็นการเจอกันในปี 2018 แต่ต้องบอกได้ว่าเป็นการเตะกระชับมิตรนะครับ แล้วก็เป็นทางกาตาร์ที่เอาชนะไปได้ 4-3 ในครั้งนั้น แล้วมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมาของเจ้าภาพกาตาร์กัน กาตาร์เก็บชัยชนะไปได้ 4 นัด และเสมอไป 1 นัด ส่วนทางเอกวาดอร์ครับ ชนะ 1 นัด แล้วก็เสมอไปถึง 4 นัดครับผม ต้องบอกว่านัดนี้เป็นนัดประเดิมสนามของเจ้าบ้านกาตาร์ไม่น่าจะปล่อยให้หลุดลอยครับ ยังไงก็เอาใจเชียร์ เอาใจช่วยกาตาร์ให้ผ่านนัดแรกไปได้ เปิดสวยๆครับ เตะบอลโลกในบ้านทั้งที ราคาบอลคู่นี้เป็นเอกวาดอร์ครับ ต่อกาตาร์ที่ครึ่งลูก ทางโกเล้งมองว่าไหนๆก็เตะในบ้านแล้วครับ ต้องใส่สุดแน่นอน ลองกาตาร์วันนี้ต้องเก็บ 3 แต้มสวยๆ ในบ้านตัวเองได้อย่างแน่นอนสำหรับการวิเคราะห์ในบอลโลกครั้งนี้ ทางโกเล้งก็จะจัดหนักจัดเต็มวิเคราะห์กันทุกวันเลยครับ กดติดตามกดกระดิ่งรอไว้ได้เลย จัดไปครับ